สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา random พลังงานความรักกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วง 1 เดือนต่อจากนี้ไปนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นเช่นไรคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ1 เดือนต่อจากนี้ของคุณจะเป็นเช่นไรคะ กำลังมองว่าตัวคุณเองนะคะ เคยคิดที่จะ มอบความรักความสัมพันธ์ให้ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ แต่ตอนนี้คุณบอกว่าฉันอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆก่อน เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่า ฉัน เริ่มเครียดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นสองดาบ มันเหมือนกับความรักที่ทิ่มแทงหัวใจกันนะคะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะ ดูเหมือนจะตลกตลกเป็นคนตลกตลก แต่ว่าคุณน่ะยังคิดไปเองว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณคงไม่ได้จริงจังกับคุณอะไรประมาณนี้คุณก็เลยแบบ ดูเหมือนนิ่งๆ ไม่อยากจะสนใจ ไม่ได้อยากจะใส่ใจอะไรนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า คุณน่ะอย่าเพิ่งคิดแบบนั้น เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะจะมามอบถ้วยนะคะ มามอบถ้วยให้คุณ มามอบถ้วยความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ช่วงนี้เขาอะ ไม่ได้ส่องคุณเลยนะคะ เขาไม่ได้ส่องคุณ ไม่ได้แอบมองคอย ไม่ได้แอบมองคุณนะคะ แต่ว่าเขาจะเข้ามาเลยแหละ ภายใน 9 วัน เขาจะมีข้อความหรือเมสเสจอะไรมาหาคุณ และจะมีข้อความอะไรมาบอกคุณนะคะ ภายใน 9 วันนี้ ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าเขากำลังแบกภาระหนักนะคะ เขากำลังที่จะ ทำงาน ตอนนี้ทำงานแล้วก็เขาคิด ต่อการแบบ อยากจะมีลูก อยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาเคยบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะมันเคยที่จะ เหมือนเคยจบลงไปอะกับ คนที่ไม่ดีนะคะ อาจจะเคยเลิกลากันไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะมาคบกับคุณอะเขาเคยแบบผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีตนะ แล้วมันได้จบลงไปแล้วนะคะ มันได้จบไปนานมากแล้ว เขาพร้อมที่จะ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ แต่ว่าเขายังเก็บซ่อนอยู่ เก็บซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ ยังไม่ให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ บางคนยังแบบ แอบส่องแอบมอง ยังไม่ได้เปิดเผยความจริงจังอะในใจอะกำลังมองว่าฝ่ายผู้ชายยังไม่ได้แบบ เปิดเผยความจริงจังความจริงใจให้กับคุณ เพราะเหมือนเขายังแกล้งๆอยู่เขายังเหมือนลองใจคุณอยู่ไงลองใจคุณผู้หญิงอยู่ ลองใจมากไปนะคะเขาลองใจมากไปจนณตอนนี้เหมือนกับว่า มี ผู้หญิงหลายคนเข้ามา แย่งเขาเข้ามาอยากจะเป็นแฟนอยากจะมา ตบตีแย่งชิงกันอะไพ่ออกมาแบบนี้นะไอวี่ก็อ่านตามไพ่เลยเนาะโอเคสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะการดูดวงของไอวี่นะคะเป็นการดูดวง Random เนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะก็โปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจเนาะถ้าตรงกับคุณหรือมีส่วนไหนตรงก็ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้า พลังงานไม่ดีนะคะก็ไม่ต้องรับไปนะคะขอให้คุณนะคะรับแต่สิ่งดีๆจากไอวี่ไปนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะขอบคุณนะคะ